ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเวสต์แฮมพบแมนยูวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมนยูหวังไต่อันดับพ้นแดนใต้ในกลุ่มครึ่งล่างตาราง แต่งานนี้คงไม่ง่าย เมื่อต้องไปเยือนเวสต์แฮมที่เปิดบ้านชนะพวกเขามา สอง ฤดูกาลซ้อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมปะทะแมนยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามลอนดอนสเตเดียม เวสต์แฮม จูเลนโลเปตกีหมดสิทธิ์ใช้งานโมฮัมเหม็ดกูดูสตัวรุกทีมชาติกาหน้า เริ่มต้นชดใช้โทษแบนยาว สาม นัดข้อหาเล่นแรงบวกพฤติกรรมก้าวร้าว ระหว่างดาร์บี้แมตช์พบสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน รวมถึงนิคาสฟูคลุกหอกใหม่ชาวเยอรมันยังคงเจ็บน่องไม่หาย การจะทับคาดว่าคริสเตนโซซัมเมอร์วิลปีกดัตอดีตแข้งลีดจะได้เสียบแทนที่กูดูสอีกตำแหน่ง หน้าเปลี่ยนก็คือเอสซันอัลวาเรสยืนกลางรับแทนที่กีโดโรดริเกสนอกนั้นไม่มีตัวเลือกมาก นำโดยจารอดโบเว่นกัปตันทีม ลูคัส ปาเกลตา และหน้าเป้ามิคาอิล อันโตนิโอ แมนยูไนเต็ด เอริค เทน ฮากได้ข่าวดีเมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมกลับจากโทษแบนในยูโรปาลีก พร้อมลุยในแนวรุกร่วมกับมาคัส แรชฟอร์ด อาเลฮันโด การ์นาโช รวมถึงหน้าเป้าลาสมุท ฮอยลุน คัมแบ็กตัวจริงเช่นกัน แดนกลางมีคริสเตียน เอริกเซนยืนพื้นคู่กาเซมิโล ลงสลับกับมาเนล อูกาเต้ที่เพิ่งออกสตาร์ทเกมเสมอถึงถิ่นเฟเนบาเช่ส่วนแนวรับจอห์นนี่ อีแวนฟิตลุ้นทันเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่มัตทาเดลิก เพื่อโยกอัลลิสโดมาติเนสอุดแบ็กซ้ายไปพลางๆ ระหว่างที่ลูกชอกับไทเลวมาเลเซียยังไม่ฟื้น ตลอดจนเมสันเมาท์ แฮร์รี่ แม็กควาย เลนี่โยโร และค็อบบี้ ไมนู ต่างอยู่ในลิสต์เดี้ยงเช่นกัน นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เวสต์แฮม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อัลฟง อาริโอลา อารอน วานบิสซากา ดินอส มาโปลพานอส แม็กซ์คิวแมน เอเมซอน พาวมิเอรี เอสสัน อัลวาเรส จารอด โบเวน โทมัส ซูเชก ลูคัส ปาเกลตา คริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล มิคาอิล อันโตนิโอ แมนยูไนเต็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง อันเดโอ นาน่า นูแซ มาซาอุย มัตทาเดลิก จอห์นนี่ อีแวน ลิสโดมาติเนส คริสเตียน เอริกเซน กาเซมิโร มาคัส แรชฟอร์ด บรูโน่ แฟร์นันด์ อาเลฮันโด การ์นาโช ลาสมุท ฮอยลุน ความน่าจะเป็นของเกม ขุนค้อนแอบหวังเปิดรังฝังผีสามซีซั่นซ้อนเป็นครั้งแรกนับจาก หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โน่นเลยทีเดียวแต่ช่วงนี้ผลงานเหลวแหลกไว้ใจไม่ได้ ด้านแมนยูไนเต็ดดูทุลักทุเลไม่น้อยแต่เอาเข้าจริงหลังๆก็แพ้ยากเช่นกัน ลงท้ายต่างฝ่ายต่างไม่ดีพอหน้าเสมอเปิดกว้าง ผลการแข่งขันที่คาดเวสต์แฮมเสมอแมนยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ อันโตนี่พักกี่นัด แมนยูอัปเดตอาการเดี้ยงเดอะหมุน อันโตนี่ปีกแซมบ้ามีผลงานที่เลวร้ายนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์และทำให้ซีซั่นนี้เขาตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรสำหรับเกมต่อกรกับเฟเนบาเช่ อันโตนี่ได้ลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสาม แทนที่มาคัสแรชฟอร์ด แต่ถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า ดาวเตะจอมลีลาได้รับบาดเจ็บแถมเล่นต่อไม่ไหว และทำให้ต้องออกจากสนามโดยมีอาหมัดลงไปรับช่วงแทนและที่สำคัญทั้งๆที่ไม่น่าจะโดนปะทะหนักแต่อันโตนี่ถูกหามลงเปลออกจากสนามหลังมีปัญหาที่ขาซ้าย โดยหลังจบเกมลงมีภาพเผยให้เห็นว่าเขาต้องสวมรองเท้าบูทป้องกันจนเหมือนว่าน่าจะต้องร้างสนามไปนาน กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมผีแดงชี้แจงออกมาแล้วว่าอันโตนี่มีอาการข้อเท้าแพลงแต่ไม่ได้ระบุว่าเขาจะต้องร้างสนามนานแค่ไหน ยกเว้นจะหมดสิทธิ์ลงเล่นเกมบุกไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นี้ เอริค เทน ฮากจะเล่นกับเวสต์แฮมโดยปราศจากอันโตนี่ซึ่งไม่ได้ซ้อมในวันเสาร์จากอาการข้อเท้าแพลงที่เขาได้รับในช่วงท้ายเกมดวลเฟเนบาเช่แมนยูไนเต็ดระบุสั้นๆ กระนั้นก็ดีปกติแล้วคาดว่านักเตะที่มีปัญหาข้อเท้าแพลงจะต้องใช้เวลาเยียวยาตั้งแต่ สองถึงหก สัปดาห์ กุนซือเวสต์แฮมลั่นมั่นใจลูกทีมจะกลับมาทำผลงานได้ดีก่อนเกมเปิดบ้านรับแมนยูจูเลนโลเปตกีกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกล่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันอาทิตย์ว่าเขายังคงเชื่อมั่นในตัวลูกทีมว่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีแม้ที่ผ่านมามีฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ก็ตามเมื่อคุณกลายมาเป็นโค้ชคุณจะต้องอยู่กับความกดดันตลอดเวลานี่เป็นเรื่องปกติและบางครั้งมันก็ดีที่จะมีชีวิตแบบนี้ผู้จัดการทีมชาวสเปนิชกล่าว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่และเราไม่ได้เริ่มต้นได้อย่างที่เราอยากจะเป็นแต่ในทางเดียวกันเราก็มั่นใจว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้าและเราจะสามารถไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการได้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ยังมีเกมการแข่งขันอีกมากมายรอเราอยู่ผมเชื่อมั่นในตัวนักเตะเหล่านี้มากและผมมั่นใจว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีวิธีเดียวที่จะทำได้คือการทำงานประจำวันของเรานั่นคือการทำงานอย่างหนักและพยายามวิจารณ์ตัวเองและสามารถพัฒนาตัวเองได้เราอยู่กันแบบนี้และทำงานกันแบบนี้โลเปตกีกล่าว เมอร์สันวิเคราะห์พร้อมทำนายผลแมนยูบุกเวสต์แฮมขอล้างอายเกมยูโรป้าพอเมอร์สันกูรูสกายสปอร์ตวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังโดนวิจารณ์จากเกมที่เสมอเฟเนบาเช่หนึ่งต่อหนึ่งในศึกยูโรป้าลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยระบุว่านี่คือเกมใหญ่ของเวสต์แฮมไม่ว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่หรือฟอร์มแย่ขนาดไหนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมใหญ่เสมอและเมื่อมาเยือนลอนดอนสเตเดียมย่อมถือเป็นโอกาสพิเศษผมคิดว่าทีมเหล่านี้สามารถสร้างปัญหาให้กันและกันได้ผมไม่ได้จะดูถูกแมนยูนะแต่เกมนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เวสต์แฮมจะพลิกสถานการณ์ในฤดูกาลนี้เราทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ถ้าวันอาทิตย์นี้เอาชนะแมนยูได้มันอาจจะเป็นบททดสอบสำคัญของเอริค เทน ฮาก เทนฮากจะต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างแน่นอน หากว่าออกไปแพ้ให้เวสต์แฮม พวกเขาจะแพ้ให้กับทีมที่อยู่อันดับที่ สิบห้า ซึ่งมันไม่ดีพอสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ถ้าเอาชนะได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะเราคิดว่าพวกเขาต้องชนะในเกมนี้ แต่ดูเหมือนไม่ว่าเขาจะทำอะไร มันก็เป็นเรื่องยากที่จะพาทีมกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีได้ ผมไม่คิดว่าเขาจะโดนไล่ออกหรอก เขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอีกยาวๆ นั่นคือแผนที่พวกเขาวางไว้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และผมคิดว่าเกมนี้จะออกผลเสมอกัน เมื่อสันฟันธงเวสต์แฮมสอง แมนยูสอง ผีเสนอตัวดูดทาฟรีแข้งสารพัดค่ายยุโรป สโมสรแมนเต็ดเป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจโยนาธานทาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมนีของไบเออร์เลเวอร์เซนแบบฟรีเอเย่นในซัมเมอร์หน้า แม้ทราบว่าต้องแข่งขันกับอีกหลายค่ายก็ตาม รายงานจากสกายสปอร์ตดอยช์ลันว่าทาเหลือสัญญากับห้างขายยาไม่ถึง สิบสอง เดือน แบบที่เจ้าตัวก็คาดหวังย้ายออกจากไบอารีนาแบบไร้ค่าตัวด้านท่าทีของฝ่ายบริหารก็ถอดใจเพื่อยืดสัญญาแข้งวัย ยี่สิบแปด กะรัตขอร่วมงานแบบมืออาชีพจนสิ้นซีซั่น จากนั้นปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินตามกลไกตลาด ทราบดังนั้นบอร์ดปีศาจแดงก็พยายามรุกคืบเพื่อเสริมแกร่งยูนิตกองหลังแก่ผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮาก โดยมองว่าทาคือ choice ที่เหมาะสมในเมื่อซีซั่นหน้ายูไนเต็ดตั้งใจปล่อยวิกเตอร์ลินเดเลิฟและจอห์นนี่อีแวนพ้นทีมตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้เทนฮากได้กองหลังในใจอย่างมัตทาเดลิกและเลนี่โยโรมาแล้ว แต่ก็อยากมีขุมกำลังเชิงลึกคุณภาพสลับใช้งานกับลีสโดมาร์ติเนซหรือแฮร์รี่แม็กควายซึ่งทีมคงใช้ออปชั่นขยายข้อผูกมัดเพิ่ม มองในแง่การแข่งขันแย่งทานั้นยูไนเต็ดได้เปรียบฐานะทีมจากต่างแดน สามารถยื่นข้อเสนอให้ได้เลย เมื่อเปลี่ยนปีปฏิทิน ซึ่งจะมีอินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนาบิดแข่งด้วย ส่วนช่วงซัมเมอร์ก็คงมีไบเอิร์นมิวนิกขาใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันร่วมวง แมนยูเดินเรื่องล่าริกกองกลางแมวดำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มล่าตัวคริสลิกกองกลางซันเดอร์แลนด์แบบจริงจังตามรายงานจากอังกฤษ ไม่ใช่ครั้งแรกที่แมนเต็ดถูกโยงกับกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีของซันเดอร์แลนด์ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานหลายสโมสรจับตาการเล่นของริก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีปีศาจแดงรวมอยู่ด้วย ล่าสุดกิมมี่สปอร์ตเผยว่ามีแนวโน้มที่ผีแดงจะดำเนินการแบบจริงจังมากขึ้น หลังจากทีมแมวมองสโมสรประทับใจผลงานริก ซึ่งลงสนามบนเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพแบบต่อเนื่องซีซั่นนี้ริกลงสนามบอลลีกลำดับสองของอังกฤษไปแล้ว สิบเอ็ด เกม แถมทำประตูได้ สาม ลูกและกลายมาเป็นหนึ่งในขุมกำลังตัวจริงคนสำคัญของแมวดำ ทำให้ผีแดงพร้อมดำเนินการล่าตัวเข้าสังกัดโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยตอนนี้ริกมีสัญญากับซันเดอร์แลนด์ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามการแข่งขันอาจไม่ง่ายเพราะหลายทีมจับตามองกองกลางวัย สิบเจ็ด ปีเช่นเดียวกัน ทำให้ผีแดงคงเจองานหนักไม่น้อย กระนั้นสื่อรายดังกล่าวเชื่อว่ายูไนเต็ดพร้อมสู้ รับผิดชอบด้วยกันบิ๊กโอไม่โทษกองหน้าทำผีฟอร์มห่วย อันเดโอนาน่าในประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธโทษกองหน้าใช้โอกาสเปลืองทำให้ผลงานของทีมย่ำแย่ ยืนกรานว่าต้องรับผิดชอบทุกคนเริ่มที่ตัวเขาเองด้วย ปีศาจแดงเสมอรวด สาม เกมในยูโรปาลีกทำให้มีเพียง สาม แต้มรั้งอันดับ ยี่สิบเอ็ด บนตารางคะแนน ถือเป็นผลงานน่าผิดหวัง ในเกมเสมอเฟเนบาเช่นั้นบรรดาแนวรุกอย่างมาคัสแรชฟอร์ด อาเลฮันโด การ์นาโช และโจชัวเซิร์กซี ต่างพลาดโอกาสฝังเจ้าถิ่นทำให้สุดท้ายโดนตีเสมอ นั่นทำให้ยูไนเต็ดมีสถิติสุดห่วยในฟุตบอลยุโรปไม่ชนะเลยสักนัดเดียวในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา แต่โอนาน่าบอกว่าทุกคนต้องรับผิดชอบ มันจะมานะ คุณก็รู้ว่ามันจะมา โอนาน่ากล่าว ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไม่ได้อยู่แบบนั้นไปตลอด มันจะมาแน่ หากไม่ใช่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้แหละ เป็นพวกเราในฐานะกองหลังด้วย เราต้องรับความรับผิดชอบนั้น เราได้ประตูขึ้นนำและผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เพราะบางทีอาจทำสิ่งต่างๆดีกว่านี้ได้ แนวรับของผมก็ด้วย ผมไม่ได้คิดว่าเราต้องมองไปยังบรรดากองหน้าหรอกนะ เพราะพวกเขาพยายามแล้ว มันมีโอกาสและในตอนนี้บอลไม่เข้าประตู แต่มันจะเข้าเราแพ้ด้วยกันแล้วก็ชนะด้วยกัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ